สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินครับวันนี้ให้หัวข้อว่าคู่มือการเลือกตั้งพรุ่งนี้ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับคุณเปลวเริ่มต้นบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งเหนื่อย แล้วก็ทั้งเครียด ทะเลาะกันในวงข้าวบ้างวงเหล้าบ้างเองชอบพรรคนี้แต่กูชอบพรรคโน้นนะเว้ย ทะเลาะกันมาเดือนกว่าๆนะครับเอาเป็นว่าหยุด หยุดทะเลาะกันได้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภา รักใครชอบใคร ก็ไปเข้าคูหากากบาทคนที่รักพรรคที่ชอบกันได้ตามใจสะดวกเลยนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครพรรคไหนเนี่ยเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ผมจะเอาที่คุณวรวรรณธาราภูมิได้เคยโพสต์เฟซเอาไว้เมื่อช่วงสักปลายเดือนเมษาเนี่ยเอามาให้อ่านกันนะครับ คุณวรวรรณนี่เธอไม่ใช่ศิรานีที่เป็นที่ปรึกษาหัวใจนะครับไม่ใช่ หากแต่เธอเป็นที่ปรึกษาการลงทุนเรียกว่าเบอร์ต้นๆของประเทศเลยนะครับ การเลือกตั้ง ถือว่าเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเป็นการลงทุนทางเสถียรภาพของประเทศถ้าเลือกผิดเจ๊งทั้งประเทศนะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกถูกก็รวยทั้งประเทศเหมือนกันฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยต้องฟังคำปรึกษาจากเธอ ใช้ชื่อว่าบรวรรณธารภูมินะครับช่วงแรกจะอารัมภบทมาก่อน เธอบอกว่าอย่างนี้ครับ บทความ จากนี้ไปเนี่ย ชื่อบทความว่าเสียงเรียกครั้งสุดท้าย สามีคือคุณอนิรุทธเนี่ยเป็นคนเขียนเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าเรื่องนโยบายเศรษฐกิจลดแลกแจกแถมเนี่ยมันก็มีกันทุกพรรคนั่นแหละ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในขณะนี้คือรักษาบ้านเมืองเอาไว้ก่อน และก็รักษาเสาหลักที่เราต้องรักษาอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือในหลวง ดังนั้นจึงขอให้ทุกท่านที่มีศรัทธาและก็เชื่อมั่นในสถาบันกษัตริย์เนี่ยตัดสินใจเลือกพรรคที่ยึดมั่นในแนวทางนี้และก็ปฏิบัติได้จริงเป็นอันดับที่หนึ่ง เรื่องอื่นๆเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่ากับประเด็นนี้เพราะว่าทุกพรรคต่างก็เขียนนโยบายผลักดันเศรษฐกิจด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ สำหรับชื่อเรื่องเสียงเรียกครั้งสุดท้ายเนี่ยข้าพเจ้า คิดว่าคุณสามีคงจะคิดว่าพวกเราในชราภาพกันแล้วคงจะไม่มีโอกาสที่จะทำอะไรได้มากมายนัก ด้วยกำลังกายมันถดถอย จึงอยากจะตอบแทนบุญคุณของบุรพกษัตริย์และก็บรรพชนด้วยกำลังกายกันอีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่ง อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ และถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยก็ถือว่าพวกเราก็ไม่ได้เสียชาติเกิดแล้วจะไปเสียดายอะไรกันอีก ส่วนท่านที่ไม่ได้คิดตรงกันก็อย่าโกรธเคืองกันเพราะว่านี่คือเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยที่ทุกคนในต่างก็มีแนวคิด แล้วก็มีทางเลือกเป็นของตนเองเพียงแต่ว่าอย่าไปทำผิดกฎหมาย และขอให้ท่านเลือกพรรคที่ใช่สำหรับท่านก็แล้วกัน เลือกด้วยการพินิจพิจารณาด้วยปัญญาอย่างถ่องแท้ ลงชื่อวรวรรณธารภูมิ คุณผู้ฟังที่รักครับจากนี้ไปจะเป็นเนื้อเรื่องที่คุณวรวรรณเนี่ยหยิบยกเอามาบอกกล่าวกันนะครับ ชื่อหัวข้อหรือว่าชื่อเรื่องเนี่ยคือเสียงเรียกครั้งสุดท้าย เนื้อหาใจความก็มีดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเสื้อเหลือง ได้ออกมาประท้วงกลุ่มตรงข้าม ไม่มีใครยอมใคร จนทหารต้องเข้ามายึดอำนาจแล้วก็มีรัฐธรรมนูญใหม่จนมีการเลือกตั้งแล้วก็บริหารประเทศมาจนถึงปัจจุบันนี้ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการเลือกตั้งใหม่ ไม่รู้ว่ากลุ่มเสื้อเหลืองเนี่ย จะเหลืออีกสักกี่คน แต่เอาละไม่ว่าจะเหลือเท่าไหร่แต่คนที่มีอุดมการณ์เดียวกันที่อยากจะเห็นความสงบสุขเห็นความเจริญก้าวหน้าถึงแม้ว่าจะไม่ดีที่สุดแต่เรามีความสุข อยากจะก้าวเดินต่อไปเห็นประเทศที่เราอยากจะเห็นตอนที่เราจากไปออกมาร่วมกันอีกสักครั้งหนึ่งคนที่คิดอย่างนี้ ทำสิ่งที่เราทำได้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของใครบางคนแต่ก็ขอให้สืบทอดต่อไปให้นานที่สุดจนกว่าวันนั้นจะมาถึง พรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์เดียวกันแต่แตกแยกกันไปหลายพรรคพวกคุณก็ไม่ต่างไปจากพรรคตรงข้ามที่แสวงหาอำนาจที่คิดว่าตนเองดีและถูกต้องแทนที่จะรวมตัวกันต่อสู้เพื่ออุดมการณ์เดียวกันหยุด เป็นนักการเมืองก่อน กลับมาเป็นคนไทยที่อยากจะเห็นลูกหลานของทุกคนเนี่ยได้อยู่ในประเทศที่มีความสุขที่เรามอบให้ภายใต้ธงไทยที่อยู่คู่กับชาติไทยมาอย่างยาวนาน ไม่ใช่ของคนบางคน ไม่ใช่ของคนบางกลุ่ม ที่พยายามจะเปลี่ยนเพื่อความยิ่งใหญ่ของตนเองไม่ใช่เพื่อคนไทยทั้งประเทศบรรพบุรุษรวบรวมคนไทยรักษาชาติไทยให้กับลูกหลานความเจริญทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนเพราะว่าเขาไม่ได้เห็นความลำบากและการต่อสู้ที่พวกเราเองก็ยังไม่เคยได้สัมผัสแต่เรามีสำนึกในบุญคุณ ขอให้ภูมิใจที่เราพยายามรักษาและสืบทอดสิ่งดีๆไว้เท่าที่จะทำได้ ส่วนลูกหลานก็คงจะต้องให้เวลาเขาได้เรียนรู้เราทำให้พวกเขาเป็นแบบนี้ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเราก็ได้แต่หวังว่าเขาจะเปลี่ยนทันไหมถ้าไม่ลูกหลานของพวกเขาก็จะได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี้เหมือนกับที่เรากำลังเผชิญอยู่ เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยเราก็คงไปแล้วนะครับเหลือเวลาของเรากำลังจะหมดลงแล้วประชาธิปไตยไม่ได้สร้างคนให้เป็นคนดีนะครับแต่ทำให้คนเนี่ยเห็นแก่ตัว ความรวยไม่ได้ทำให้เป็นคนที่มีน้ำใจแต่ทำให้เป็นคนที่กอบโกยโดยไม่คิดถึงความไม่เท่าเทียมและไม่แบ่งปันทั้งสองสิ่งเนี่ยสร้างแต่หายนะในสังคม ศาสนาพุทธสอนให้คนไม่โลภสอนให้คนไม่หลง หลายคนไปวัดเพื่อขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำบุญเพื่อหวังว่าจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ไม่เคยคิดและเข้าใจให้ปล่อยวางเลยทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา เกิดมาก็ถูกหล่อหลอมให้เป็นอย่างไรก็ได้แบบนั้นแหละครับความล่มสลายเนี่ยจึงค่อยๆเติบโตขึ้นมาถึงจุดสูงสุดในยุคของใครก็ต้องรับไปนะครับแต่ไม่ใช่ยุคนี้ครับ สิ่งที่เราคิดและเราเชื่อมั่นเนี่ยไม่มีใครบอกได้เลยว่าถูกหรือผิด แต่เราบอกได้ว่าเรามีความสุข มีความสุขในช่วงเวลาของเราภายใต้พระบารมีของในหลวงของเรา ขอให้คนที่ยังอยู่หรือคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันเนี่ยช่วยกันออกมาอีกสักครั้งหนึ่งเถอะ เพื่อสิ่งที่เราได้รับจากบรรพบุรุษจะได้อยู่ต่อไปดังเช่นบุรพกษัตริย์และบรรพบุรุษทำเพื่อเราซึ่งเราจะไม่มีวันลืม ลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมาแล้วก็ส่องแสงกันอีกครั้งหนึ่งให้เขารู้ว่าเราเนี่ยจะปกป้องในหลวงจนคนสุดท้าย เริ่มด้วยการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งรอบนี้นะครับด้วยการเลือกพรรคที่มีแนวคิดและการปฏิบัติที่ปกป้องในหลวงของเราอย่างแท้จริง นับว่าเป็นเกียรตินะครับ เป็นเกียรติที่ได้ร่วมกันทำเพื่อสิ่งที่เรารักในชาตินี้นี่แหละครับภายใต้ความเป็นไทยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขลงชื่อนิรุตธาราภูมิ คุณวรวรรณเนี่ยเธอก็เสริมเข้ามาครับเธอบอกว่าโพสต์ ของคุณสามีเนี่ย ดูแล้วจะส่งผลกระทบมากเลยจนทำให้ลูกหาบพรรคใกล้กาวในแห่มาถล่มทั้งที่เราก็ไม่ได้ไปว่าอะไรเขาเลยนะ คอยติดตามดูแนวคิดและก็นโยบายของพรรคการเมืองหรือว่าคนบางคนในพรรคการเมืองที่ดูดีซะด้วยซ้ำไปแสดงว่าคุณสามีเนี่ยเขาเขียนได้ดีดีจนอาจจะมีผลกระทบกับการเลือกตั้งมั้ง ลูกหาบหลายคนแค่เห็นคำว่าเสื้อเหลืองเนี่ยก็ธาตุไฟแตกซ่านซะละอ่านหนังสือยังไม่แตกฉานก็เข้ามาโวยวายหยาบคายใช้ความต่ำทรามเข้าว่า แช่งว่าแก่แล้วก็ให้รีบตายหรือประมาณว่าโลกนี้มีอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยทำไมไม่หาความรู้บ้างแก่แล้วอย่ามาขวางทางเจริญทางโลกปล่อยให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาทำเพื่ออนาคตของเขาโอ้โห ช่างเก่งกาจหาญกล้ากันทั้งฝูงเลยนะ บางก็ว่านายกประยุทธ์เนี่ยไร้ฝีมือทำเลวร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ เออข้าพเจ้าก็สงสัยจริงๆว่าบทความนี้เชียร์คุณประยุทธ์ตรงไหน มีไหม วุฒิภาวะนี่ไม่มีกันเลย เหมือนกับว่าตนเองชอบกินผักคนอื่นจะกินปลากินผลไม้ไม่ได้นะต้องมากินผักด้วยไม่งั้นเนี่ยถือว่าโง่แล้วก็ชอบเผด็จการเอากับมันสิ ใครเผด็จการกันแน่เนี่ย อ่านไปก็ขำดีเพราะมีตรงไหนที่ข้าพเจ้าไปห้ามไม่ให้คนรุ่นใหม่และก็รุ่นเก่าเนี่ยใช้สมองคิดและแสดงออกที่ไม่ผิดกฎหมายบ้างมีไหม แต่ก็มีบางคนเนี่ยเข้ามาถกเถียงโดยดีซึ่งมุมมองของเขาเนี่ยข้าพเจ้าก็อ่านแล้วก็คิดตามทั้งยังเห็นด้วยอย่างยิ่งแม้ว่าจะยังไม่นับว่าอยู่คู่เดียวกันอันนี้ถือว่ามีอารยะคุยกันได้มีประโยชน์บางคนเนี่ยใช้ภาพที่ดูหมิ่นเบื้องสูงด้วยความชั่วช้าในกมลสันดาน ลองตามไปดูต้นทางในเพจของเขาแล้วเนี่ยโอ้โหมันเต็มไปด้วยภาพที่สามารถเอาไปดำเนินคดีได้เลย ด้วยความเมตตากรุณาข้าพเจ้าจึงลบภาพหรือข้อความที่เขาเอามาลงในนี้เนี่ยลบให้แล้วที่เหลือให้เจ้าหน้าที่ไปตามเก็บกันเอาเองกันแล้วกัน ก็มีข้อสงสัยนะ ในเมื่อโพลเนี่ยออกมาดำโด่งซะขนาดนี้แล้วทำไมล่ะทำไมจะต้องแห่กันมาพิมพ์หลอกลวงให้เลือกพรรคของตัวเองด้วยการหลอกลวงหมายเลขพรรคในเพจนี้ทำไมพฤติกรรมแบบนี้แหละถึงทำให้คนเนี่ยเขามองว่าพรรคการเมืองของคุณเนี่ยไม่มีอะไรเลย เป็นแหล่งรวมของการโกหกแหล่งรวมของการหลอกลวงแหล่งรวมของความสามหาวจิตต่ำตมและที่สำคัญคือใจแคบทั้งๆที่มีบางคนที่ข้าพเจ้าเห็นว่าทำได้ดีนะนี่ไม่ได้ด่านะ แต่ประมวลจากทุกความเห็นที่เป็นอย่างนั้น รู้จักเยาวชนเรดการ์ดของจีนไหมล่ะ ลองหาอ่านดูกันแล้วกันนะจะได้เข้าใจ เพราะว่าพวกคุณเนี่ยกำลังเดินไปในแนวนั้นเปียบเลยไม่รู้ว่าตอนจบเนี่ยจะเหมือนกันด้วยหรือเปล่า ก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรที่แสดงความเป็นห่วงส่งมาให้หลายช่องทางอยากจะเรียนกับท่านว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะไม่ใช่คนเปราะบางอ่านไปก็ขำไปด้วยซ้ำไปทำให้อากาศร้อนเนี่ยมันลดอุณหภูมิลงได้เยอะเลยเพราะว่าหัวเราะมาก ลงชื่อวรวรรณธาราภูมิ เปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ เป็นยังไงล่ะครับเป็นยังไงล่ะครับ ที่ปรึกษาการลงทุนทางการเงินเนี่ยให้คำแนะนำการลงทุนทางการเมืองแล้วนะครับกระจ่างแจ้งทางไหนครับ พรุ่งนี้ ไปกากบาทเบอร์นั้นนะครับเบอร์นั้นพรรคนั้นกากบาทได้เลยครับ